ต้องเป็นอะไรที่มันร้ายแรงจริงๆอะแบบหนักจริงๆอะหนักแบบ ไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรเงี้ยคุยไม่รู้เรื่องพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว
รถโดนบัมเนี่ย
อ่า
อ๋อ โอเค
คุณลุงพี่ดำ
ได้ยินเห็นคดีตอนเขาขึ้นปูนปะล่ะคดีมันขึ้นว่า
จกปูนที่
อยากได้ก็
เดทเหรอวะ
เอ้ยสภาเกรงใจหน่อย อันนี้สถานที่สภาเกรงใจหน่อยครับ
เขาด่าพวกผมเขาเกรงใจไหม
มันมี story แล้วมันลากเข้ามาในสภานี่คือ
ใช่คือได้เหรอครับ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เดทยังไม่รู้แต่คือเดทมาเพื่อที่จะห้ามบอกว่าตรงนี้มันพื้นที่สภาก็บอกอยู่ว่า
เข้าใจครับ
ต่อเนื่อง
เข้าใจครับคุณฮา
ต่อเนื่องแต่พวกผมก็ไม่ได้ทำอะไรไง
ลำเอียงละมั้ง
ว่าไงนะครับ
ผมบอกว่า
ผมจะถามเรื่อง story คือเขาหนีเข้ามาในสภามันคือยังไงแล้วอยู่ฮาเดสก็วิ่งออกไปเลย ผมเรียกว่าคุณฮาเดสครับแล้วคุณฮาเดสก็ไม่ฟังผมเลย
คือเดทไม่ได้ยินนะครับคือเดทกำลังประชุมกันอยู่
ขอโทษครับผมผิดเองเรื่องนี้ ไม่คือผมถามว่าเขาอะลาก story มา ถึงหน้าสภาอย่างเงี้ยคือผมทำอะไรได้มั่ง
นี่ไงเดทกำลังวิ่งไปคุยกับเขาเนี่ยว่ามันจริงหรือเปล่าเดทกำลังฮัลโหลพี่คุณดำเขาลาก story เข้ามาในนี้เอ้ยลากเขาลากพวกทองสุกมาในนี้ครับแล้วทีเนี้ย คือคุณ ฝั่งทองสุกเนี่ย ไม่เจ๊คุยกับคุณดำฝั่งนู้นแหละแล้วใช้วอคุยกันก็ได้มั้ง
กูเรียขายสภา
3 ล้าน 5พอครับ
3 ล้าน 5
อ้าวกูเว
ซื้อไหม
กูเวไปขายของ
เชื่อถูกจัด
อันนี้เป็นเคสไม่ได้สภาซื้อนะหมายถึงว่า
ส่วนตัวซื้อส่วนตัว
หมายถึงว่าส่วนตัวเดี๋ยวลองถามคนในสภา
โอ้โห เดี๋ยวนะคุณดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ขาย3.5 ล้านคุ้มสัตว์
เอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะ
จริงถ้าแต่งเต็มมาทุกคน3.5 ล้านนี่คือคุ้มนะ
3.5 ล้านคืออะไรนะครับพี่เมล่อน
ฟูเรียแบบแต่งเต็มมาดีแต่งเต็ม5 ล้านอ่ะแต่งเต็มมัน5 ล้านอ่ะ
ใช่หรอซื้อดีไหม
แต่งเต็มมาเปล่า
ถามเขา
เนี่ยขาด
ใช่เหรอใช่เหรอ engine
ถ้าขาด engine ก็ หลายบาทอยู่ด้วย
ฮัลโหลพี่คุณดำเขาลาก story เข้ามาในนี้เอ้ยลากเขาลากพวกทองสุกมาในนี้ครับแล้วทีเนี้ย คือคุณ ฝั่งทองสุกเนี่ย ไม่เจ๊คุยกับคุณดำฝั่งนู้นแหละแล้วใช้วอคุยกันก็ได้มั้ง
คุณลุงพี่ดำมาขายรถเฉยๆครับ
ก็แต่พูดในวอทีเดียวก็ได้นะครับจะได้ยินกันหมดทุกคน
ก่อนที่เขาจะขายรถน่ะคือ ลากพวกทองสุกเข้ามาในนี้แล้วพวกทองสุก
มาถ้าจะพูดอย่างนี้
เด็กตะโกนอยู่
ใช่ครับ ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วครับใช่ครับ
ได้เดี๋ยวแจ้งให้
อ๋อโอเคโอเคโอเคทราบครับ
เดี๋ยวแจ้งให้
เดี๋ยว
ก็แจ้งให้
ก็เดี๋ยวทำค่ะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกผมไม่รู้
แจ้งให้
เขาเดินเข้ามาคุยนึกว่ามีแบบ
อุ้มหน่อย
เด็ด
ดีๆก็อ้อน
ใจสภาถูกไหมครับพวกผมเลยหยุดพวกผมเลยหยุด
ได้ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ผมขอโทษนะครับ
อะไรกันครับเนี่ย
พี่ดำ
เหรอครับหนูถามผู้ใหญ่ก่อนได้ไหมครับว่าทำได้หรือเปล่า
มัน story ต่อเนื่องอ่ะพี่ดำไปเล่น story ให้เสร็จ
บอกให้คุณดำออกมาก่อนเลย
story ต่อเนื่องพี่ดำเล่น story ให้เสร็จก่อนคุยยังไง
ค่อยมาทำการซื้อขาย
เพราะว่าตรงนี้เป็น safe zone ถ้ามันมี story ต่อเนื่องเขาตามมาตีใน safe zone ได้
อ๋อก็ให้เขาเข้ามาตีเลยเดี๋ยวผมว่าอยากโดนแทงอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกเขาเนี่ย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยไม่ต้องเกรงใจเรียกเขามาเลยครับ
มันมีค่าปรับนะ
เขาเล่นด้วย
เรียกเขามาเลยบอกผมบอกอยากโดนแทงมากเลยเนี่ยเรียกเขามาเลยเรียกเขามาเลยเรียกเขามาเลย
เขาไม่มาหรอกตรงนี้มันโดน
ขอถามได้ไหมว่า
เอาละนองเลือด
เปิดกด
มีเรื่องละงาน
เขาไม่มาเขาไม่มาหรอก
เขาตึงใส่
200,000เขามาตีตรงเนี้ย
เสียใจกันอีก
เขาไม่ตีหรอก
เปิดกด
เรื่อง
ทะเลาะวิวาทในเขตสภา
ทะเลาะวิวาทในเขตสภาที่มันเท่าไหร่
200,000
จะแจ้งเขา 200,000
เขาไม่มาหรอกเดี๋ยวดูอีกรอบให้ก็ได้จะได้ชัวร์
เขาแม่นกด
นิดหน่อย
ไม่เหรอ
ผมไม่ให้ไงไม่ได้ให้เขาใครทำไมต้องให้
คือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่จบเอง
เดี๋ยวดูให้
แป๊บนึงคือพี่ดำถ้ามันต่อเรื่องมาเนี่ยเขาสามารถเข้ามาตีได้แต่ว่ามันมีกฎเรื่องของ200,000อยู่ในนี้มันจะโดนทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
โดนทั้งคู่เอาเลยเอาเลยผมยอมโดน
ได้นะโอเค
แล้วก็
โอเคผมยอมโดน
เราก็เปิดให้เล่นไปสภาออก
ก็ตรงเนี้ย
สภาออกสภาออกสภาออกไม่ต้องอธิบายให้เขาเล่น
ต้องบอกฝั่งนั้นหรือเปล่า
บอกฝั่งนั้นด้วยบอกว่า
บอกหน่อยฝากบอกสภาก็มายืนของที่ตัวเองปกติ
ใครบอก200,000มัน
300,000ครับไม่ใช่สอง
แจ้งใหม่
คือถ้าอย่างเงี้ย
300,000ครับเมื่อกี้ไม่ชัวร์ดูใหม่โทษทีครับโทษที
ฟังนะเดี๋ยวขอพูดเรื่องนี้เลยก็ถ้าเขาจะเล่นให้เขาเล่นเลยก็จับปรับทุกคนคนละ300,000
จะเป็นคนหรือจะเป็นแก๊ง
เป็นเคสไปเคสไปเลย
ต่อครั้งครับต่อครั้ง
โดนดิน
คือเดทกำลังแนะนำว่าถ้ามันเกิด
ยังไงนะเดทพูด
คือเดทกำลังแนะเดทอ่ะคือเราอันนี้เราต้องแนะนำอันนี้แนะนำอยู่แล้วเดทคือสภาเราอ่ะสามารถแนะนำได้ว่าคือตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะคุ้มครองหรืออะไรเขาได้เพราะว่าเราเป็นสภาที่ดูแลแก๊งแต่คุณดำสามารถที่จะโทรบอกตำรวจให้ตำรวจมาคุยได้
หนูเห็นด้วยกับมาครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะเล่น
เจไม่แต่เจตือดึงคือเขาไม่รู้ไงว่าสามารถที่จะเรียกตำรวจมาไก่เกลี่ยได้ไง
งั้นไปบอกเขาเรื่องตำรวจแล้วเราก็บอกเขาเลยทั้งสองฝ่าย บอกเขาเรื่องตำรวจแล้วก็
คาดว่าเขา
สภาก็มายืนปกติถ้าเขา มาโดนเราก็ตามนั้น ถ้าเขามาโดนเราก็เสียค่าปรับทำร้ายสภาแค่นั้นเอง สภามาทำงานปกติมายืนคุยกันต่อ
TS เขาไม่เข้าครับเพราะว่ามันเสียค่าปรับเขาไม่คุ้มอยู่แล้วอ่ะ เขาบอกว่าแล้วเขาก็ถามว่า ถ้าเขามี story แล้วแบบหนีเข้ามานี่ผมพวกผมอะไรเงี้ย
เจ๊เบื้องต้นเราต้องไล่ออกไปก่อน เราต้องต้อน
ใช่หนูเมื่อกี้เราใช้การต้อนแล้วไงหมอเราบอกให้เขาออกแล้วเขาไม่ยอมออกเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เรื่องกฎของเราให้จบ อย่างเช่นถ้าเขาแบบเนี้ย ก็ให้เขาเลือกเลยถ้าคนไล่มาอยากเล่นก็ให้เขามาเล่นแล้วก็เสียค่าปรับส่วนคนหนีอยากหนีเข้ามา
จริงๆมันกฎเรามีไว้เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาตีกันในนี้ไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
แล้วห้ามได้ไหมเมื่อกี้ทุกคนลองคิดดูสิ
ก็
เมื่อกี้เราไล่เขาออกไปได้ไหม
บอกแล้วค่ะ
ก็ใช่ไงเราก็แจ้งกฎไปถ้าเขาจะตีก็ปล่อยเขาตีแล้วเราก็จับ
คือหนูจะบอกว่ามาตะเกียคือหนูอ่ะวิ่งไปเพราะว่าหนูอ่ะไม่ได้อะไรนะคือ หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นทองสุกหนูวิ่งออกไปเลยแล้วหนูก็บอกว่าเฮ้ยเกรงใจสภาหน่อยนี่มันพื้นที่สภาคือเขามาบั๊มกันในสภาเลยถูกไหม แล้วหนูก็ไปแล้วคุณแล้วก็ไปเจอ
เอา
คือคนเบิกรถต้องเป็นคนยังไงนะ
ก็กระเทยตายอ่ะให้มาให้ทำไงก็กระเทยตายอ่ะ
บอกกันนิดนึง
ก็กระเทยตายอ่ะ
ต้องบอกไม่คือมันคือ
อ่ะเปลี่ยนเรื่องอย่าต่อ
แล้วทีนี้ใช่ไหมเด็กก็บอกว่าอ๋อเออแล้วก็หนูกำลังจะวิ่งมาหนูได้ยินคำหนึ่งว่า ลำเอียงว่ะ หนูก็เลยรีบวิ่งหันกลับไปเห็นไหมรอบที่สองบอกว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าก็เมื่อกี้ผมเรียกว่าคุณไม่
เดี๋ยวเจ๊จัดการเองเดท
ไอ้ยังฟังเรื่องให้จบ
ปล่อยเขาเล่นเถอะครับอย่าไปเรียกเขามาบ่อยๆให้เขา
แล้วจะให้เขาข่มเหงตัวเองแบบนี้กันเหรอถามดิ
ฟังเรื่องก่อนไหมครับฟัง
ใช่คือฟังก่อนไหมอ่ะ
คือแต่อันเนี้ยต่างคนต่างน่าจะเข้าใจผิดครับแล้วคือเขาว่าคิดว่าเดทอะลำเอียงเรื่องคุณดำเดทก็เลยบอกว่าอ๋อเมื่อกี้เดทไม่ได้ยินเมื่อกี้คุณว่าจะพูดว่าอะไรเขาบอกว่าอ๋อคือเขาคือผมอาจจะถามคุณเดทว่าเนี่ย เขาว่าลาก story เข้ามาแบบนี้ได้ไหมเดทก็เลยแบบวอบอกว่าเอ้ยลองถามคุณดำซิบอกว่าเขาว่าลากทองสุกเข้ามาในนี้เดทไม่อยากเรียก story ไง เดทก็เลยบอกว่าเรียกลองถามคุณดำซิได้เรียกได้ลากทองสุกเข้ามาในนี้ไหมกระเจ๊ก็เดินมาอีกเด็กก็เลยแบบไม่ได้ข้อมูล แล้วทีเนี้ยก็แบบทุกคนก็เลยแบบบอกให้คุณดำออกถูกป่ะจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะ คือจะให้เราไล่ประชาชนออกก็ยังไงอยู่อีกอ่ะ ก็ทั้งที่รู้ว่าแบบอันเนี้ยแล้วคือแก๊งก็มาข่มขู่อีกหนูแม่
หนูขอพูดก่อนหมอ หนูเข้าใจหมดละหนูเข้าใจทุกอย่าง มองตามความจริงนะอันนี้ขอมองตามความจริงก่อน ทองสุกล่ามา พี่ดำ ลาก story มาถึงตรงนี้
หยุดใช้คำว่า story ก่อนครับ
เออหนูถึงได้พูดบอกว่าหนูไม่อยากใช้คำนั้นเออ
ลากเรื่องราวมาถึงนี่
ลากทองสุกพูดง่ายๆเลยเออ
เว้ย
ใช่ครับเขาลากทองสุกมาตรงนี้แต่เราไม่รู้ว่าเขาลากมาเพราะว่าเขาเดินเข้ามาหาเราแล้วพูดว่า
ลากทองสุกออกมานี่ ใช่ ใช่
อ่ะทุกคนพูดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเจ๊พูดจบ
จะขายรถฟูเรีย
ถูกแล้วทีเนี้ยคือเดทก็เลยงงว่าอ้าวอ้าวยังไงคือทีแรกอ่ะคิดว่าแบบเออเล่นกันแบบเพื่อนเพื่อนเล่นกันแล้วก็ลากมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินออกไปอ้าวไม่ใช่นี่คือเขาลากทองสุกมานี่แล้วเขามาขายรถ
อืม อืม อืม
เด็กก็เลยแบบแต่เราอะพูดให้เขาได้ยินแล้วบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นน่ะให้คุณดามมาบอกให้คุณดามออกมาแล้วมาขายรถเวลาอื่น
คำถาม
แค่นั้นเอง
มา เจตนาเขาชัดเจนไหมว่าเขา ไปก่อเรื่องแล้วเขาลากมาถึงที่นี่ทุกคน
อ่า ฮะ เจตนาที่เดทถามมาให้
ไม่ เอาเจตนาของเขาอะเราดูที่เจตนาเขา
ชาร์จ
ชัดครับเพราะว่าตำรวจ
ชัดเจนใช่ไหม
เขาเหลี่ยมมา
อืม
เขา
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะทำไมเราเมื่อกี้เราไม่ได้ห้ามเขาเหรอเราก็บอกเขาแล้วว่าให้เขาออกไปก่อนถูกไหม
บอกแล้วแต่คืออันเนี้ยคือเขา
แล้วคราวนี้อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วคราวเนี้ย ถ้าเขาไม่ออกแปลว่ายังไงเราจะไปห้ามทองสุกเข้ามาเหรอ
ก็ไม่ได้หาไม่คือตอนเนี้ยเดทกำลังคิดว่าเราควรทำยังไงอะถ้ามันเกิดเรื่องเนี้ย
อ่าคราวนี้ แป๊บแป๊บแป๊บ เออถ้ามันเกิดแบบนี้ก็แบบที่เจ๊เมื่อกี้การตัดสินใจเจ๊คือให้เขาเอาเลยแล้วเราก็บอกเขาไปตรงๆแล้วว่ามันจะมีค่าปรับเท่านี้ถ้าเขาอยากเล่นก็ให้เขาจัดการ
เราแจ้งแล้ว
ใช่ส่วน ถ้าเราก็ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเราโดนทำร้ายเราก็ปรับตามค่าปรับของเราอีกเหมือนเดิม
ไม่คือเจ๊เราจะไม่ยึดกฎแบบหมอแบบหมอเหรอครับคือต้องไล่เขาออกอะคือ
เมื่อกี้เราไล่หรือยัง
ถ้าอย่าง
ไล่แล้ว
ไม่ไล่แล้วแต่มันไม่มีกฎอะไรที่แบบบอกได้ว่าแบบเออถ้าแบบ
อืม
คือถ้าเป็นทองสุกหนูก็ไม่เข้ามาตีอ่ะเพราะว่าอยู่ๆหนูจะมาเสียเงินทำไมแต่มันก็ไม่โอเคกับการที่แบบว่าใคร
อ่า ใช่ไง
หนีเข้า safe zone
หนีเข้ามาใช่
อืม
หนีเข้ามาในสถานที่ราชการแบบเนี้ยคือมันก็ไม่ได้ตีอยู่แล้วแล้วเขาก็จะต้องมานั่งหลักรอแบบเนี้ยเหรอ
อ่าก็ถูกต้องเราก็ทำถูกต้องแล้วเนี่ย
เอออันเนี้ย อันนี้คืออันเนี้ยคุณดำก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าคือเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอยู่เพราะว่าเราไม่มีกฎในข้อนี้เหมือนหมอไง ว่าไล่แล้วต้องออกนะอยู่โรงพยาบาลครบ15 นาทีหรืออะไรประมาณเนี้ยคืออันเนี้ยเราไม่ได้
หรือเราจะทำไงเราจะไปแทงคุณดำแล้วเอาไปเอาไว้ข้างนอกแบบนี้มันก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือเราก็ต้องมีเหมือนกันครับแบบเหมือนแบบประกาศให้ออกจากหน้าสภาหรือแบบบังคับใช้
อืม ตอนนั้นมันอันเนี้ยมันยังไม่มีคราวเนี้ยเราคุยเรื่องเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนสิ่งที่เราโดนคือเราโดนหาว่าลำเอียงถูกไหม
ใช่ ใช่ ก็คือ
อืมเพราะว่าเราไม่ทำแบบนั้นไง
ไม่ยากครับ ไม่ยากครับก็คือเดทแบบบอกแล้วพูดให้เขาได้ยินอันเนี้ยมันถือว่าไม่เป็นการลำเอียงแล้วครับ
เดท
คุยไปก่อนเดี๋ยวกินข้าวกัน
เดท ฟังนะ
อ่า
เขารู้แล้วเขาคิดไปแล้วว่า
อ่า
เขาคิดไปแล้วว่าสภาลำเอียงตอนเนี้ยเขากลับไปบอกแก๊งเขาแล้วว่าสภาลำเอียงเจ๊ถึงได้บอกว่าให้เรียกเขามาเพื่ออธิบาย
ใช่ อ่าฮะ แต่มัน หนูว่า ไปคุยกับเขาจะดีกว่าไหม
หรือเราจะปล่อยให้เขาคิดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราต้องคืออะตรงเนี้ยคือไม่ใช่เรียกเขามาสภาป่ะครับต้องไปคุยกับเขาหรือเปล่าครับ
แต่เขาเลือกที่จะพูดออกมาตรงนั้นนะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็น
แล้วเดนรู้สึก
อืม
ความบก
ว่าเดนรู้สึกดีไหมที่ได้ยินคำนั้น
แม่แยม
เดนไม่ได้รู้สึกดีครับแต่เขาก็ไม่ได้ผิดครับเพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิดอะพี่
อืม ไม่ความคิดคนเราคิดได้แต่เขาพูดออกมามันไม่ใช่
แต่เขาพูดแล้วไงแต่เขาพูดแล้วไงประเด็นอ่ะ เออใช่เมื่อกี้
เอางี้เอางี้เอางี้
มันเหมือนคำที่เขาพูดตอนเขาสะดุดล้มหน้าประตูอะ
ใจ
อ่ะ
ใจเย็นๆครับเอาเป็นว่า
ถ้า
โอเค
เรายังไม่ชัดเจนอีกอ่ะเราก็จะวนลูปกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะให้ทุกคนคิด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้ฟังก่อน
ใจเย็นครับเรื่องนี้ยูว่ามันแค่คุยกันก็จบแล้วครับ
อ่ะ คืออย่างนี้
อืม
เพราะว่าเขาเข้าใจผิดอยู่
อืม
ใช่ก็ถึงได้บอกว่าให้เรียกเขามาคุยไง
คืออย่างนี้ อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตรงเมื่อกี้ เราก็ชี้แจงเข้าไปแล้วว่าเราไล่ทางนี้ออกแล้วทางนี้ไม่ออก เนาะ ซึ่งถ้าทางนู้นจะเข้ามาตี เราไม่ได้มี กฎว่าห้ามเข้ามา คือเข้ามาเหอะแต่ว่าคุณจะโดนค่าปรับนะ
อืม ใช่
ทีเนี้ยเราชี้แจงไปแล้ว เขาเลือกที่จะไม่เข้าเพราะว่า
อืม
เขาเลือกเองที่จะไม่เข้า
อะไรนะแล้ว
อันเนี้ยไม่ได้บอกว่าเราโปรเทคฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืม
เนาะเพราะว่าเวลาเราปรับหมด
สำรองจ่ายอะไรอ่ะ
อือฮึ
ทีเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี้ย สิ่งที่เขาพูดมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นยอดเป็นแสนเลยนะ
มันเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลัง ที่เราไปอธิบาย
ยอดอะไร
ที่ค้าของหรือ
ก็
20,000
เปล่าครับ
บอกแล้วว่าก็หนูบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันครับเพราะว่าเออแค่นั้นแหละ
อ่า โอเคโอเคเดทพอ
อะไร ไม่
ทีนี้
ยังไม่มี
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ได้เกิดขึ้นก่อน
ที่7 เดือน
แล้วเราค่อยอธิบายเพราะว่าเหมือนเขาพูดมาแล้ว
ใช่ 7เดือน 3
อีหมอ
คืออย่างนี้
โอเว
ในเมื่อมันเกิดขึ้นก่อนนะ แล้ว
อืม
เมื่อกี้ไปอธิบายเขาแล้วแล้วเขาก็แยกย้าย
20,000 คือยอดไหนเดือนไหนอ่ะ
ก็ถือว่าจบไปเพราะว่าเราขีดเส้นชัดเจนแต่ถ้าเขายังมาพูดอีก
เว ไม่อยู่ห้องสำรองจ่าย
อืม
นั่นถือว่าไม่ได้แล้ว แต่ถ้าพูดแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย ปล่อยไป
เอาปูนมาขายเอาแป้งมาขาย
ปล่อยไป นะ
อยู่ไหมจ๊ะ
แต่ถ้ามีอีก เดี๋ยวค่อยว่ากัน
20,000 อันไหนวะ
ที่เดทอะเล่าให้ฟังเดทไม่ได้ฟ้องทุกคนนะแต่เดทอะจะเล่าให้ฟังเผื่อแบบว่าทองสุกเขาจะมาพูดแบบนี้อีกคือแต่ว่าเดทอะสำหรับเดทอะเดทอะพูดว่าเดทอะจะพูดว่าคือเดทอะได้ทำส่วนในตรงนั้นแล้วว่าให้เขาเห็นแล้วว่าสภาไล่นะเออแต่ว่าคือเรายังไม่มีกฎนะตรงนี้แล้วมันเป็นข้อผิดพลาดของเราที่เราอะยังไม่ได้สร้างกฎแล้วจะให้สร้างกฎระหว่างที่มี
อืม รู้ ใช่
story กันตรงเนี้ย คือมันก็ไม่โอเค เดี๋ยวเราก็แค่ไปคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาว่าคุณอาจจะเข้าใจผิด เราไม่ได้ให้แบบว่าที่พักพิงแก่ประชาชนที่แบบว่าเออก่อกวนคุณมา แล้วที่เดทไปถามมาก็คือ พวกเขาอ่ะไปจกปูน ไปจกปูนของทองสุก ไปจกปูนของทองสุกแล้วทีเนี้ยเขาทองสุกเขาก็บอกว่าขอปูนได้แล้วคือเขาก็ไม่ให้แล้วก็มานี่กัน
แล้วก็มี ขึ้นคดีความด้วยครับ ว่า
ยังไม่เจอจ่องเลย
จกลูกนี้ของท่าเรืออยากได้ก็มาตามเอาเองอะไรแบบเนี้ย
แม่วิกเตอร์นิดนึง
คือ ตรงเนี้ยเจ๊ไม่ติดอะไรเลย แต่ที่ติดคือคำพูด ที่ มันเกิดขึ้นอีกแล้วทั้งที่เรื่องราวเพิ่งผ่านไปไม่นานเอง
มันเป็นคำพูดก่อนที่เขาจะรู้อะครับ มันน่าจะเป็นคำพูดก่อนที่เขาจะรู้หรือเปล่าเพราะว่า
วนกลับไปเรื่องเดิมเลยว่า
แต่เขาก็พูดออกมาแล้ว
ใช่ต่อให้รู้หรือไม่รู้เขาก็พูดออกมาแล้ว คนไม่รู้แล้วพูดออกมามันได้เหรอ
แต่นี่ก็ซิปอยู่นะ คุย
เขาหารูที่ไหนวะมีตั้งหลายรูตรงเนี้ย
ไม่เขากำลังท้าทายกันอยู่
แล้วปล่อยอันนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปก่อน
อยากดูไหมมาหลบได้นะในนั้น
รูหูอะดิ
10 คน
เอางี้ อ่ะตอนเนี้ย ให้เขาคุยเคลียร์กับทางคุณดำอะไรให้เรียบร้อยก่อน นะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คุณดำกูทำอะไรอ่ะ
สิ่งเดียวเลยอ่ะที่เจ๊ติดใจ อ่ะสิ่งเดียวที่เจ๊ติดใจเลยเรื่องของคำพูด เราเพิ่ง มันเพิ่งผ่านไปเองอ่ะทุกคน มันวนกลับมาเร็วไปไหม
อย่างนี้ใช่ไหม
เขาคิดดังบ่อยใช่ไหมคะ
มันตั้งแต่คืนนั้นแล้วมันตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
ใช่แล้ว เรายังจะยอมอีกเหรอคือถ้าอันนี้ไม่รู้นะแต่เจ๊รู้สึกว่าการที่เรายอมมันก็จะวนกลับไปลูปเดิม
คืออย่างนี้ เจ๊เข้าใจในมุมเด็ดขาดนะ แต่ มันมีบางมุมที่เราเองก็ต้อง เขาเรียกอะไร
ใช่เขาด้วย
อารมณ์อร่วย
คือถ้าเราเป็นรุ่นใหญ่ ถ้าเราเป็นรุ่นใหญ่ การที่ไปนั่ง
เนี่ย เจ๊ก็ดูดิ ถ้าเป็นหนูหนูก็มีคือถ้ามุมมอง
เข้าใจว่าเขาโมโห
ถ้าสมมุติว่าพี่เป็น พูดง่ายๆว่าตอนนี้พี่มีแก๊งอยู่อะเจ๊แล้วเจ๊โดนอย่างเงี้ยเจ๊จะคิดว่าสภาลำเอียงปะล่ะ
คิดแต่ไม่พูดออกมา
ใช่ก็ถามหนูว่ามันมีอย่างอื่นที่สามารถพูดได้ค่ะที่ไม่ใช่คำนี้
ยิ่งทางแก๊งเจ๊โดนล่าขนาดนั้นเพราะคำพูดเจ๊จะยิ่งไม่พูดเลยเจ๊จะยิ่งคิดพูดคำพูดของเจ๊อีก แต่เข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจว่าเขายังไม่ได้รู้ สิ่งที่เดทก่อนที่เดทจะอธิบายถูกไหม
ใช่ถูก
แต่ถ้าเดทอธิบายไปแล้วเขาได้ขอโทษกลับมาไหม
โทษครับเขาขอโทษหลายรอบด้วยเขาก็
มันก็จบ
ในเรื่องของคำพูดทองสุกเนี่ยมองว่า ถ้าจะให้คิดนะ ในเมื่อเขาพูดแล้วเขาขอโทษแล้วผ่านไป คือ บางครั้ง เราเองต้องนิ่งก่อน แล้วก็ ถ้ามันยังมีอีก ก็เล่นแม่งเลย เราจะไม่ไป
My God
ตอนนี้เราคือถ้ามันไม่ใช่คำแบบ รุนแรงเหมือนอย่างคราวก่อนที่บอกว่าเดินสะดุดประตูแล้วอันนั้นน่ะยอมไม่ได้ แต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบงอแงเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็คือปล่อยเขางอแงไป คือจะให้เขาเข้าใจทุกอย่างตรงกับที่เราอยากให้เขาเข้าใจอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีอะไรลูกงอแงอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ปล่อยไปเราต้องเป็นฝ่ายนิ่ง ทีเนี้ยในส่วนกรณีเนี้ยที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ย ที่เราทำได้คือเราคุยกับทางคุณดำโอเวอร์เนี่ย นะ แล้วก็เชิญเขาออกไปบอกว่านี่คือพื้นที่สภา เราหมดธุระเขาแล้วตรงนี้เชิญออก
มานะคะ
แค่นั้นเลย คือเขาจะมายึดตรงนี้เป็น ที่หลับที่นอนมันก็ไม่ใช่ นะ
พี่ดำแล้วอย่างงี้ผมทำไงพี่
มึงทำไงหรอ แก๊งมึงเรียกแก๊งมาคุยกับพี่ดิ แต่คือแก๊งมึงเขาไม่โอเคกับมึงใช่ปะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
แล้วมันยังไงอ่ะคือมันแบบ เขาแบบจะไปเอาเรื่องแก๊งมึงหรอ
น่าจะอย่างนั้นนะพี่เพราะว่าเหมือน
แล้วแก๊งเองกลัว เขาปะ
ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้แก๊งผมมันฟื้นฟูอยู่พี่มันเพิ่งโดนมา
ใครเรียกคุณลุงอยู่แล้ววันเนี้ย ไม่เราเหล็กก็ไม่เกี่ยวพี่เหล็กก็บอกไปดิว่าเราเหล็กว่า บอกเราเหล็กว่า บอกว่าแค่มาส่งพี่เฉยๆอะไรก็ว่าไป แค่นั้นเอง ไม่เห็นจะเป็นไอ้นี่อะไรเลย
โอเค คือคุณดำเดทแนะนำอย่างนี้ดีกว่าให้แบบตำรวจอ่ะ คือตรงเนี้ยสภามันไม่คุ้มครองแก๊งใช่ไหม แล้วคือเดทอะไม่สามารถที่จะดูแลประชาชนได้แต่ตำรวจอะครับถ้าสมมุติว่าแก๊งทะเลาะกับประชาชนตำรวจจะเป็นคนที่ไกล่เกลี่ยและดูแลประชาชนครับ
ไม่เอาไม่อยากฟ้องตำรวจอะดิ
ก็เข้าใจแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะโดนคู่ไง
อ้าวก็ดีเลยดีแต่ไม่ต้องโดนคนเดียวให้โดนคู่ไง
โอเคโอเคแต่ว่ามันเหลือ30 นาทีแต่เขาไม่น่าเข้าแล้วครับ
มันกลัวมันป๊อตไง
โอเคครับขอให้สนุก
ถุงละพันไอสัตว์กลัวค่าปรับไอ้เหี้ยกระจอก ว่าไงนะโรเล็กไม่คือมันไม่น่ามีอะไรหรอกถ้าสมมติมีอ่ะเดี๋ยว พี่คุยกับแก๊งเองให้ แล้วถ้าสมมติแก๊งเองโดนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ชดใช้ให้มันเรื่องของที่ว่ามันเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหา
ว่ามันกลัวตำรวจจับไงไม่กล้าตกเอง
ไอ้เหี้ยก็บอกแล้วเนี่ยเป็นกุ้ยไงไอสัตว์มาเฟียเขาไม่กลัวตำรวจหรอกกูจะบอกให้ไอ้เหี้ย
จริงพี่จริง
เฮ้ยเสียดายเนอะที่ถ้าสมมติว่า แม่พูดไม่อยากพูดอะไรที่แต่มันไม่ดี ไม่อยากทำให้
มาพี่
คนที่รู้จักลำบากใจ ให้แม่ง <laughs> กูจะเอาให้แบบไม่มีที่ยืนเลยในเมืองเนี้ยกูจะบอกให้
ใช่
มันทำทรงแบบว่า
โรเล็กโรเล็กโรเล็กพี่ถามได้หน่อยดิ
ครับพี่
มันทำทรงแบบกฎประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆอ่ะเสียได้หมดอ่ะของเขิงอ่ะพี่ว่ามันเอามา
ใช่ใช่
ซื้อความมันความสนุก ไม่พี่ไม่เสียดายหรอกไอ้เหี้ยทรงจะเข้ามาแทงกูโดนปรับแค่200,000อยู่ตั้งแต่เมืองเปิดยังไม่กล้าเลย แม่แห่งกะโหลกที่หาย
ปรับ200,000 เองเหรอพี่
อาวุธกูยังไม่มีเลยเนี่ย มีรถ2 คันกับของเตะในตู้กูยังโดนปรับกันมาดิ
เราโดนปรับด้วยเหรอสองฝ่ายเลย
เออโดน2 ฝ่ายเลย
ต่อคนนะนะ
ใช่
เขาน่าจะไม่กล้าพี่กลัวโดนปรับ
คือพี่อ่ะอยากจะถามแก๊งในเมืองนี้อยู่นะว่า คนมันเท่ากันใช่ไหมมันแค่20ทำไมถึงแบบไปยอมไปนี่ให้มัน ให้เขาแบบไปนั่นน่ะ ให้เขากดจีอะไรอย่างนั้นน่ะทำไมอ่ะ
พี่ทองสุกโทรมาผมอ่ะ
<coughs> คุยไปดิ อย่าไปกลัวมันเราเล็กอย่าไปกลัวมัน
ครับพี่อ้วน ใช่ผมอะพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พี่ผมมาส่งไง
บอกไปเลยว่าแบบว่าพี่อยากมีบอกอยากมี บอกพี่อยากมีเรื่องอ่ะ ให้เบอร์พี่ไป55103โรเล็ก55103
เฮ้ย เข้าใจ
ไม่โรเล็กพี่ไม่อยากให้ความลำบากใจตกอยู่ที่เอง เดี๋ยวถ้าแก๊งเองโดนอ่ะก็บอกแก๊งเองอ่ะยอมไปเลยแล้วเสียหายอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จะคืนให้ เรื่องเงินมันเล็กน้อยไม่ปัญหา สุดท้ายแล้วสภาเขาก็แบบควบคุมความเสียหายให้มันอยู่นี่อยู่แล้วถูกปะ เองบอกแก๊งเองเอาเบอร์พี่ให้หัวหน้าแก๊งเองก็ได้แล้วเขาโทรมาคุยกับพี่บอกยอมเข้าไปไม่ต้องไปเสียเวลาไปอะไรเขาจะได้ไม่ต้องอันนี้แล้วเดี๋ยวไอ้ค่าส่วนต่างเสียหายอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้
ได้พี่ได้เลยครับ
พี่ไม่อยากทำให้เองไม่สบายใจเข้าใจปะ
ครับพี่ครับ
แม่งถ้า น้องๆพี่มาได้นะไอ้เหี้ยกูบอกเลย มันไม่ได้มาขับรถชนกูอย่างนี้หรอก แต่คือความแค้นแค่นี้มันยังบางๆไป
ใช่พี่เราต้องตายก่อนพี่โดนแทงสักที
เดี๋ยว พี่ไปแซมแรมของพี่สักนิดนึงก่อน มันจะได้แบบว่ามันๆกว่านี้อ่ะ เข้าใจปะ ไหนอะโรเล็กให้เบอร์ไปดิข้อความไปหามันเลยบอกให้โทรมาคุยกับพี่
ให้แล้วพี่ผมให้ไปแล้วครับ
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกไม่คุย
ไม่คุยหรือไม่กล้า
เขาบอกเขาไม่คุยเขาบอกเขาจะคุยกับผม
ก็เขา
แล้วทำไมเขาต้องคุยผ่านเองอะ
แล้วทำไมเขาต้องคุยผ่านเองอะ
ไม่รู้ครับพี่
ไม่กล้าคุยกับพี่เหรอ
เองติ๋มหรือเปล่าเขามองเองโบนะ
<laughs>
โห
เขาเห็นเองติ๋มนะ
อย่าไปติ๋มใส่มันดี แก๊งเดียวเลยพี่ให้แก๊งเดียวเลยที่นี่อ่ะถ้าน้องๆพี่มาได้อ่ะพี่ซัดมันแก๊งเดียวเลย
ให้พี่ให้โรเล็กกับเบอร์เขาให้พี่ไหม
เออโรเล็กเอาเบอร์มาดิเอาโรเล็กเอาเบอร์มาดิ โรเล็กเอาเบอร์มาดิ
ได้ถึง
เบอร์มา
75370ครับ
สักครู่ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
ครับ
นี่ไงเนี่ยโทรมาเองแล้วเนี่ยไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรมาจะคุยไม่ใช่หรอ
อ๋อจะคุยแล้วไม่ออกจาก safe zone นะครับ
จะคุยไม่ออกจาก safe zone เอ้าก็ที่เห็นมันเห็นว่าที่นี่เข้ามาโดนแทงปรับ200,000อยากโดนปรับไปดิ ไม่เข้ามาแทงดิ เนี่ยจะกี่แสนก็มาเลยเนี่ยเข้ามาแทงเลยเข้ามาดิ ไม่ได้หนีด้วยเนี่ยนี่ไม่ได้หนีนี่ไม่ได้หนีนะ ไม่ได้หนีอ่ะไม่คือไม่ได้รวยหรอกแต่คือไม่ได้กลัวเปลืองอ่ะ เออ
ได้
เข้ามาดิเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เนี่ยอยู่ที่สภาอยู่ที่เดิมเนี่ย จะมายังอ่ะ ฮัลโหล
ไม่เห็นเก่งเหมือนการกระทำเลยอ่ะปากอ่ะ
ไม่เห็นเกมเหมือนการกระทำปากคืออะไรอ่ะก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็เนี่ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ย เร็วๆดิอยากโดนแทง เออสดอยู่แล้วไอ้เหี้ย อย่างน้อยคนไม่สดจริงกูไม่โทรมาหาหรอก
สดจริง
ไม่ไหนรูไหนรูไม่ไหนรูไหนรูนี่ท้องฟ้าเต็มกระบาลกูเลยไหนรู ฮัลโหล พูดอะไรไหนรูเฮ้ย สดอยู่แล้วอยู่กูไม่ใช่กูอยู่แล้วกูไปถ่ายปงถ่ายปูนคนไม่มีทางสู้อ่ะมาดิ มาเฟียไม่กลัวเปลืองหรอกไอ้เหี้ยกูบอกให้มาดิ
ข้างซ้ายใจหรือปอดพี่บอกมาเลย
เออใจหรือปอดวะเนี่ยมาดิมาอยากโดนปรับว่ะ200,000น่ะ เออเนี่ยเหี้ยเดี๋ยวมันก็แบบว่าเยอะๆหัวร้อนมาโดนแทง เหี้ยบอกกูเข้ารู
ผมไม่มีเงิน
ไว้เหี้ย
ผมไม่มีเงินโดนปรับนะพี่
กูเอ้ยเดี๋ยวกูออกให้มึงไม่เป็นไร
ได้พี่
มึงอยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆรอถ่ายรูปแค่นั้นน่ะพอจบ เก็บไว้เป็นหลักฐานเผื่อไปเล่าสู่กันฟังอ่ะน้องแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวพี่อยู่กลางเดี๋ยวพี่อยู่กลางลานเลยนะโอเคปะพี่อยากโดนแทงน้อง
พี่ให้ผมยืนตรงนี้ใช่ไหมให้ผมยืนตรงนี้ไหม
ไม่อยู่กับโรเล็กกันได้ตรงนั้นน่ะ
พี่ต้องให้ผมช่วยไปน่ะ
โรเล็ก
ไม่ต้องโรเล็กพี่ไม่ต้อง
เลยยืนรอถ่ายรูปให้ได้ปะ
เออไม่ต้องยืนรอแบบเผื่อถ่ายรูปมาเล่าสู่กัน
พี่ดำเปล่าอะไรพี่เดี๋ยวผมให้เป็นเดท
ไม่ต้องพี่เอาพี่ไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้
พี่ดำไม่ตอบโต้มันใช่ไหม
ไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้
เดี๋ยวผมรอถ่าย
นี่
ที่นี่เขา F12 ได้ป่ะ
จะไปดูไหมเนี่ย เออ นี่อ่ะกูแอครอด้วยเนี่ยกูไม่หนีเนี่ยเอากูอยากรู้เหมือนกันเนี่ยแค่เข้ามาแทงถ้าคนมันแค้นจริงไงเฮียค่าปรับอ่ะไม่กลัวหรอกไอสัตว์สอนอกูปิดมาแล้ว
กูตัวสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นกูและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอสัตว์มึงเจอกูแน่
กูมาดิสัตว์กูตัวสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นกูและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขา